สวัสดีครับ วันนี้ Razr จะมา training กล้อง Pan Tilt Zoom Camera Conference Razr UV 600 ที่ตอบโจทย์การใช้งานในห้องเรียน ห้องประชุม ห้องสัมมนา เริ่มต้นที่กล้องตัวนี้ครับ ให้ความละเอียดอยู่ที่ 2.07 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ HDMI และ USB 2.0 RS485 RS232 และ Power สำหรับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ครับ ในส่วนของวิธีการใช้งานเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่เราเสียบสายเพื่อเปิดตัวกล้องแล้ว มาดูการส่งออกภาพของกล้องตัวนี้ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสาย HDMI หรือว่า USB สามารถเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งตามอุปกรณ์ที่มีอยู่ได้เลยครับ แค่นี้ตัวกล้องก็จะพร้อมใช้งานแล้วครับ ตัวกล้องมาพร้อมกับรีโมทที่สามารถตั้งค่า preset ตำแหน่งของกล้องได้สูงสุดถึง 9 ตำแหน่ง อันดับแรกครับใช้รีโมทเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่ม preset ค้างเอาไว้ และกดตัวเลข เพื่อบันทึกตำแหน่งของมุมกล้อง จากนั้นกดหมายเลขที่ต้องการ เพื่อให้กล้องเนี่ยหันไปตามตำแหน่งที่ตั้งค่า preset เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกได้เลยครับ โดยในบางห้องประชุมครับที่จำเป็นต้องติดกล้องไว้บนเพดานของห้อง เพื่อให้สามารถเก็บภาพได้ครบทั้งห้องทำให้ภาพที่ได้นั้นกลับหัว เรามีวิธีการตั้งค่าโดยการกดไปที่ปุ่มเมนูบนรีโมท จากนั้นมาที่ PTZ เลื่อนมาที่ Flip และ Mirror จากที่ Off อยู่ครับก็เปิดให้เป็น On แค่นี้กล้องก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วครับ มาถึงอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ไม่ธรรมดาเลยครับ คือ Razr KBD 1010 เป็นคีย์บอร์ดสำหรับควบคุมกล้อง Pan Tilt Zoom ที่สามารถเพิ่มการบันทึกค่า preset จากที่รีโมทเคยทำได้ 9 ตำแหน่ง เพิ่มขึ้นเป็น 254 ตำแหน่งเลยทีเดียว โดยเราสามารถควบคุมกล้องผ่านคันโยกของคีย์บอร์ด และตั้งค่า preset โดยการกดปุ่มที่ Set Preset และกดตัวเลขตำแหน่งที่ต้องการที่จะตั้งค่า และกด Enter เพื่อบันทึก เมื่อเราต้องการเรียกใช้งานครับ ก็กดไปที่ปุ่ม Call Preset และกดตัวเลขที่เราตั้งไว้ได้เลยครับ กล้องก็จะหันตำแหน่งไปตามที่เราต้องการ และนี่คือการใช้งานเบื้องต้นของตัวกล้อง Pan Tilt Zoom Camera Conference Razr UV 600 ก็จะมีประมาณนี้ หากลูกค้าท่านใดติดปัญหาหรือว่าสงสัยการใช้งานก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ เว็บไซต์ หรือตัวแทนจำหน่ายของ Razr ทั่วประเทศได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ